Here at Far Eastern, we dream and we dare. With every lesson learned, we're ready to prepare. Building our vision, step by step we grow.
สวัสดีครับ
On the road to greatness.
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือการคิดเชิงออกแบบ หรือ Design Thinking เรามีข้อมูลดีๆ จากบทความของคณะบริหารธุรกิจมอฟาอีสเทิร์นมาดูกันว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงสำคัญกับผู้ประกอบการยุคนี้ หรือจริง ๆ ก็ใครก็ได้นะที่อยากสร้างอะไรใหม่ ๆ ให้มันโดนใจคนจริงๆอะครับ
ใช่ค่ะ คือจริง ๆ แล้ว Design Thinking เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของนักออกแบบอย่างเดียวนะคะ แต่มันเป็นเหมือนเป็นกระบวนการคิดเลย ที่เน้นแบบว่าต้องเข้าใจคนใช้ก่อน เข้าใจเป็นศูนย์กลางเลยค่ะ เพื่อจะสร้างนวัตกรรมจริง
อืม เข้าใจคนเป็นศูนย์กลาง งั้นถ้าให้ชัดๆเลย Design Thinking มันคืออะไรครับ ในบทความเขาว่าไงบ้าง
ๆ เขาให้นิยามไว้ชัดนะคะว่าเป็นวิธีคิดเพื่อสร้างนวัตกรรม แต่จุดสำคัญคือ โดยเริ่มต้นจากความเข้าใจผู้ใช้ค่ะ
อ๋อ เริ่มจากเข้าใจคนก่อนเลยอันดับแรก
ใช่เลยค่ะ ซึ่งอันนี้แหละที่มันต่างจากวิธีคิดแบบเดิมๆ ที่บางทีอาจจะเริ่มจากเทคโนโลยีที่เรามี หรือเริ่มจากสิ่งที่บริษัทคิดไว้ดี แต่ Design Thinking นี่คือพลิกเลย เริ่มจากความต้องการจริง ๆ ของคนใช้ หรือบางทีเป็นปัญหาที่เขาเองก็อาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะ
อืม น่าสนใจ
ค่ะ พอเข้าใจตรงนี้มันก็ช่วยให้เราสร้างของที่มันใช่จริง ๆ ลดความเสี่ยงไปได้เยอะเลยค่ะ ว่าทำออกมาแล้วจะไม่มีคนใช้
ครับผม แล้วกระบวนการของมันล่ะครับ เห็นว่ามี 5 ขั้นตอนหลักๆ ด้วย
ใช่ค่ะ มี 5 ขั้นตอนที่แบบว่าต่อเนื่องกันไปเลยนะ เริ่มจากempathize
Empathize
ค่ะ คือการเข้าไปทำความเข้าใจแบบลึกซึ้งเลยนะ ไม่ใช่แค่ถามผิวเผิน ต้องสังเกต ต้องพยายามมองโลกจากมุมของเขาจริง ๆ ต่อมาก็ define คือกลั่นกรองสิ่งที่เราเจอมาเนี่ย เพื่อระบุว่าปัญหาหรือความต้องการที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ เป็นแก่นเลยที่เราจะแก้
ครับ หาแก่นให้เจอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขั้น 3 Ideate อันนี้คือปล่อยพลังสร้างสรรค์เลย ระดมสมอง ระดมไอเดียเยอะๆ
ไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูก
ใช่ใช่เน้นปริมาณไว้ก่อนเลยค่ะตอนนี้ เพื่อให้มีทางเลือกเยอะๆ จากนั้นค่อยไป prototype
Prototype สร้างต้นแบบ
ค่ะ สร้างต้นแบบดูง่ายเร็วๆ ไม่ต้อง perfect นะ เอาแค่พอให้เห็นภาพจับต้องได้ เพื่อจะเอาไปขั้นสุดท้ายคือ test
Test ก็คือทดสอบ
ทดสอบกับคนใช้จริงเลยค่ะ เพื่อเก็บ feedback เรียนรู้แล้วก็เอามาปรับปรุง ซึ่งตรงเนี้ยแหละมันอาจจะวน loop กลับไปทำซ้ำได้อีกนะคะ
อ๋อ คือสร้างเร็วทดสอบเร็วเรียนรู้เร็ว
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจมันคือการเรียนรู้ที่เร็ว แล้วก็ต้นทุนไม่สูงด้วย ล้มเหลวเร็ว เรียนรู้เร็ว ปรับปรุงเร็ว อย่างแบรนด์ดัง ๆ ที่บทความพูดถึงอย่าง Apple หรือ Airbnb เนี่ยเขาก็ใช้หลักการคล้าย ๆ แบบนี้แหละค่ะ
อื ม
คือไม่ได้ออกมาสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกนะ แต่ผ่านการทำความเข้าใจ ลองผิดลองถูก ปรับปรุงจากเสียงของลูกค้าจริง ๆ มาเรื่อยๆ จนมันโดนใจมาก
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมครับว่าเอา 5 ขั้นตอนนี้ไปใช้จริง ๆ มันเป็นยังไง
ๆ ในบทความมีตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ สมมุติว่าเราอยากเปิดร้านเครื่องดื่มสักร้านหนึ่ง
ครับ
แทนที่จะเริ่มว่าแบบว่า ฉันจะขายกาแฟสูตรนี้แหละเด็ดสุด Design Thinking จะชวนให้เราเริ่มจาก Empathize ก่อน ลองไปสังเกตไปคุยกับกลุ่มเป้าหมายเราจริง ๆ เช่น สมมุติว่าเป็นคนทำงานออฟฟิศแถวนั้น ว่า เอ๊ะ ชีวิตประจำวันเขาเกี่ยวกับเครื่องดื่มเนี่ย มันมีปัญหาอะไร มีความต้องการอะไรซ่อนอยู่บ้าง
อืม อาจจะเจอว่าจริง ๆ เขาไม่ได้อยากได้แค่กาแฟ
ใช่ค่ะ เป็นไปได้หรืออาจจะเจอ insight เล็ก ๆ แต่สำคัญ เช่น เขาอาจจะเบื่อเครื่องดื่มหวานเจี๊ยบ อยากได้อะไรสดชื่น ๆ แต่ไม่ทำลายสุขภาพ
ครับผม
หรือจริง ๆ แล้ว pain point คือรอคิวนานมากตอนเช้าๆ หรือเรื่องเล็ก ๆ อย่างแก้วกาแฟมันถือไม่ถนัดมือเลยเวลาเดิน หรืออยากได้ร้านที่แบบว่านั่งแป๊บ ๆ แล้วผ่อนคลายจากงานได้
อ๋อ เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่เอง
ใช่ค่ะ พอเรา define ปัญหาจาก insight พวกนี้ได้ชัดแล้วเนี่ย ก็ค่อยมา ideate หาทางแก้ เช่น อาจจะมีเมนูสุขภาพเพิ่มไหม ปรับระบบสั่งออเดอร์ ออกแบบแก้วใหม่ หรือตกแต่งร้านให้บรรยากาศดีขึ้น แล้วก็ทำ prototype ง่ายๆ อาจจะลองทำเมนูใหม่ให้ลูกค้าประจำชิม หรือจำลองระบบสั่งใหม่ให้ลองใช้ แล้วก็ test เก็บ feedback ค่ะ สร้างต้นแบบง่ายๆ เร็วๆ ไม่ต้อง perfect นะ เอาแค่พอให้เห็นภาพจับต้องได้ เพื่อจะเอาไปขั้นสุดท้ายคือ test
Test ก็คือทดสอบ
ทดสอบกับคนใช้จริงเลยค่ะ เพื่อเก็บ feedback เรียนรู้แล้วก็เอามาปรับปรุง ซึ่งตรงเนี้ยแหละมันอาจจะวน loop กลับไปทำซ้ำได้อีกนะคะ
อ๋อ คือสร้างเร็วทดสอบเร็วเรียนรู้เร็ว
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจมันคือการเรียนรู้ที่เร็ว แล้วก็ต้นทุนไม่สูงด้วย ล้มเหลวเร็ว เรียนรู้เร็ว ปรับปรุงเร็ว อย่างแบรนด์ดัง ๆ ที่บทความพูดถึงอย่าง Apple หรือ Airbnb เนี่ยเขาก็ใช้หลักการคล้าย ๆ แบบนี้แหละค่ะ
อืม
คือไม่ได้ออกมาสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกนะ แต่ผ่านการทำความเข้าใจ ลองผิดลองถูก ปรับปรุงจากเสียงของลูกค้าจริง ๆ มาเรื่อย ๆ จนมันโดนใจมาก ๆ
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมครับว่า เอา 5 ขั้นตอนนี้ไปใช้จริง ๆ มันเป็นยังไง
ในบทความมีตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ สมมุติว่าเราอยากเปิดร้านเครื่องดื่มสักร้านหนึ่ง
ครับ
แทนที่จะเริ่มว่าแบบว่า ฉันจะขายกาแฟสูตรนี้แหละเด็ดสุด Design Thinking จะชวนให้เราเริ่มจาก Empathize ก่อน ลองไปสังเกตไปคุยกับกลุ่มเป้าหมายเราจริง ๆ เช่น สมมุติว่าเป็นคนทำงานออฟฟิศแถวนั้น ว่า เอ๊ะ ชีวิตประจำวันเขาเกี่ยวกับเครื่องดื่มเนี่ย มันมีปัญหาอะไร มีความต้องการอะไรซ่อนอยู่บ้าง
อืม อาจจะเจอว่าจริง ๆ เขาไม่ได้อยากได้แค่กาแฟ
ใช่ค่ะ เป็นไปได้หรืออาจจะเจอ insight เล็ก ๆ แต่สำคัญ เช่น เขาอาจจะเบื่อเครื่องดื่มหวานเจี๊ยบ อยากได้อะไรสดชื่น แต่ไม่ทำลายสุขภาพ
ครับผม
หรือจริง ๆ แล้ว pain point คือรอคิวนานมากตอนเช้าๆ หรือเรื่องเล็ก ๆ อย่างแก้วกาแฟมันถือไม่ถนัดมือเลยเวลาเดิน หรืออยากได้ร้านที่แบบว่านั่งแป๊บๆแล้วผ่อนคลายจากงานได้
อ๋อ เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่เอง
ใช่ค่ะ พอเรา define ปัญหาจาก insight พวกนี้ได้ชัดแล้วเนี่ย ก็ค่อยมา ideate หาทางแก้ เช่น อาจจะมีเมนูสุขภาพเพิ่มไหม ปรับระบบสั่งออเดอร์ ออกแบบแก้วใหม่ หรือตกแต่งร้านให้บรรยากาศดีขึ้น แล้วก็ทำ prototype ง่ายๆ อาจจะลองทำเมนูใหม่ให้ลูกค้าประจำชิม หรือจำลองระบบสั่งใหม่ให้ลองใช้ แล้วก็ test เก็บ feedback สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ที่จะทำให้ร้านเรามันไม่ใช่แค่ร้านขายน้ำธรรมดา แต่เป็นร้านที่แบบว่าเข้าใจลูกค้าจริง ๆ จนเขาอยากกลับมาอีก
ฟังดูแล้วมันประยุกต์ใช้ได้เยอะกว่าแค่ธุรกิจจริง ๆ นะครับ
แน่นอนเลยค่ะ อย่างที่มอฟาอีสเทิร์นเอาไปใช้ในหลักสูตรต่างๆ ทั้งการวางแผนการตลาด นวัตกรรมเนี่ย ก็สะท้อนว่าเออแนวคิดนี้มันมีประโยชน์ในการสร้างคนรุ่นใหม่
ครับ
ให้มีทักษะแก้ปัญหาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ได้ ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจนะ อาจจะรวมถึงการแก้ปัญหาสังคม หรือพัฒนาคุณภาพชีวิตก็ได้ค่ะ การฝึกให้นักศึกษาเริ่มจากเข้าใจคนอื่นจริง ๆ เนี่ย มันเป็นการสร้างฐานคิดที่สำคัญมากๆเลย
สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญที่สุดของ Design Thinking ก็คือการเปลี่ยนโฟกัสเนาะจากเดิมที่มองว่าเราอยากทำอะไร
อืม ใช่ค่ะ
เปลี่ยนไปเป็นคนอื่นหรือลูกค้าเนี่ยเขาต้องการอะไร หรือเขามีปัญหาอะไร แล้วค่อยใช้กระบวนการที่เป็นระบบเนี่ยมาช่วยหาทางออกที่มันสร้างสรรค์แล้วก็ตรงจุดจริง
ใช่เลยค่ะ มันคือการกลับไปให้ความสำคัญกับการฟังแล้วก็สังเกตอย่างเข้าใจ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันเป็นทักษะพื้นฐานที่ทรงพลังมาก ๆ นะคะ
ๆ ครับผม
แล้วก็น่าคิดต่อนะคะว่าถ้าเราเอาหลักการฟังอย่างเข้าใจ ซึ่งเป็นจุดสตาร์ทของ Design Thinking เนี่ยไปปรับใช้กับการสื่อสารในชีวิตประจำวันของเรา หรือการสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง หรือแม้แต่การพยายามทำความเข้าใจปัญหาที่มันซับซ้อนมากๆในสังคมมันจะช่วยเปิดมุมมองหรือว่าสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจมากๆค่ะ
Here at Far Eastern, we dream and we dare. With every lesson learned, we're ready to prepare.